Gossip Moms
นี่วันนี้เรามาทำอะไรกันนี่น่ะ
เราจะลองมา เลือกเขาเรียกรีวิวผลิตภัณฑ์ตอนที่เราแบบว่าท้องเนาะ
จริงๆเรื่องท้องนี่เป็นเรื่องสำคัญคือคนจะกังวลค่อนข้างจะกังวลเลยล่ะอย่างเป้ยก็คงกังวลว่าเวลาท้องเนี่ยท้องออกมาแล้วเราจะสวยไหม
เออ
คือหมายถึงรวมถึงหน้าตาและหมายถึงว่าตัวท้องเราด้วย
อ่ะ
ผิวจะแตกลายไหมจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมไหมผิวจะเป็นยังไงเออ
เออ อืม เฮ้ยเขาบอกเวลาแตกลายแล้วมันจะแบบมันจะลายเลยอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนก็จะสรรหาครีมทากันท้องลาย
เออ
และเราสองคนใช้มา
ช่างกล้าเราสองคนช่างกล้าต้องบอกว่าช่างกล้าอันนี้เราต้องบอกเลยเราไม่ได้โฆษณาอะไรทั้งนั้นนี่คือเราใช้จริงๆและเราลองจริงๆเราถึงมาพูด
เกือบ เออ ถูกใช่ไหมเพราะฉะนั้นลองดูเลยว่าที่เราเลือกมาวันนี้มีอะไรบ้าง
ค่ะ
ก็จะแบ่งเป็น3กลุ่มเนาะเป้ยกลุ่มนี้จะเป็นพวกออร์แกนิกใช่ไหมคือแบบแล้วก็กลุ่มนี้จะเป็นธรรมชาติเป็น
ออร์แกนิก
natural
ธรรมชาติอืม
แล้วก็กลุ่มนี้จะแบบมีสารเคมีอื่นๆปนแต่ถามว่าอันไหนดีอันไหนไม่ดีเดี๋ยวลองมาดูคือขอพูดกว้างแล้วกัน
อืม อืมอ่า
ในฐานะที่ใช้มาเริ่มจาก
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก่อนแล้วกัน
อ่า
อันนี้เนี่ยเป็นหาได้ง่าย
ค่ะ
ราคาไม่แพงแล้วก็หลายๆคน
หาได้ง่ายอะไรฉันหาไม่ได้
จริงเหรอ
มีคนบอกฉันเยอะมากว่าตัวเนี้ยดีแต่ฉันหาซื้อไม่ได้
เออ แต่ที่หาซื้อได้แล้วเชื่อไหมว่าช่วงท้องแรกๆอ่ะใช้ไปเลยหมด1กระปุกก็ดีแต่ว่าปัญหาของมันคือเนื้อมันหนักอ่ะเนื้อมันจะแบบข้นๆอย่างเงี้ย
จริงเหรอ อ่า แล้ว จับหน่อย
เนื้อมันจะข้นๆแล้วก็แบบพอทาไปกว่ามัน ก็เหนียวอ่ะนิดนึงอ่ะ
เออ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 เหนียวเหนียวนิดนึง
เออแต่ว่าก็ทาโบกอยู่ประมาณหนึ่งเหมือนกันสุดท้ายก็ยอมแพ้เรื่องของความเหนียวคือแบบมันเหนอะนิดนึง
อืม อืม อืมอืมอืม
ก็เลยไม่ได้ใช้ต่อแต่ถามว่าถ้าเกิดอยากได้ผลิตภัณฑ์ที่มันราคาดีราคาประหยัดเนาะแล้วก็ใช้ง่ายอะไรอย่างเงี้ยก็ตัวนี้ก็โบกได้อยู่
อืม ค่ะ ค่ะ
ก็หอมมีกลิ่นหอม
อืม อ่า
แต่ถ้าเกิดใครแพ้พวก mineral oil เลยอาจต้องระวังเพราะมีส่วนผสม
อืม อ่าตัวต่อไป
ตัวต่อไปตัวไหนดีเป้ยตัวนี้
อ่ะดิฉันขอบอกก่อนว่าถ้าเกิดเป็นนี้ดิฉันใช้คู่กัน
อ่ะอย่างนี้
อันนี้ อาบน้ำเสร็จ
อ่ะ
เช็ดตัวพอมาแล้วก็ทา
เป็นน้ำมันใช่ไหม
ทาแล้วก็นวดนวดนวดไปแล้วก็ตามด้วยตัวนี้เป็นเหมือนมาร์ก
อ่ะ work ไหม
อ่า คือเพื่อนๆดิฉันนะคะใช้แล้ว work
อืม
แต่ดิฉันมีความรู้สึกว่า มันไม่พอดีพอทาไปได้สักพักเนี่ยพอช่วงระหว่างวันเนี่ยดิฉันต้องเติมด้วยตัวนี้
มีเติมระหว่างวันอีก
เพราะรู้สึกว่าตึงแห้งไม่ได้
จริงเหรอ
รู้สึกคัน
อ๋อเออ
ต้องฉีดด้วยตัวนี้
เออ
แต่ถามว่าใช้ตัวนี้ตัวเดียวรอดไหมไม่รอด
ไม่รอด
ไม่รอดเหมือนกันเพราะว่ามันจะแบบ มันจะเหมือนเป็น oil อ่ะมันได้แบบ
อ๋อ
ผิวเผินแป๊บเดียวเท่านั้นแป๊บหนึ่งมันก็ซึมหายไม่รอด
เออ อ่ะ เพราะฉะนั้นแต่นี่คู่นี้ราคาสูงนะคะ
ราคาค่อนข้างจะสูงอ่า
อันนี้ราคาสูงเลยอ่ะทีนี้ก็แสดงว่าถ้าเกิดสมมุติว่าจะใช้ตัวนี้บางทีเป้ยก็ต้องแพ็คไปอย่างนี้เลย
อ่า เออมันไม่ได้มันไม่ได้มันไม่ได้แต่บางคนก็บอกว่าโอเค
เยอะเยอะละเยอะเยอะเยอะ
นะ
เพราะฉะนั้นก็แล้วแต่เนื้อขอดูเนื้อมาหน่อยได้ไหมตัวเนี้ย
อ่ะ ได้ตัวนี้โอเค
อันนี้เป็น oil ใช่ปะ
อย่างทุกวันนี้ปัจจุบันเนี้ยดิฉันใช้ตัวนี้ทาตัวเพราะดิฉันเป็นคนผิวแห้ง
เป็นครีม
อ่า
ก็โอเคไม่เนื้อน่ะเนื้อเขาซึมเร็วปะ
โอเค ใช่ซึมเร็ว ซึมเร็วโอเคถือว่าโอเคแต่ว่าดิฉันแบบเนื่องด้วยเป็นคนผิวแห้งด้วยก็เลยต้องมีตัวนี้มาเสริมอยู่ๆจะมาทาตัวนี้มันก็ไม่ได้เพราะว่าเราใส่เสื้อผ้าอะไรเรียบร้อยแล้ว
อืม อืมแล้วติดเสื้อผ้าไหมเหนอะไหม
ต้องรอ
ต้องรอฮะ
ถามว่าต้องรอไหมต้องรอ
แก้ผ้าเดินในบ้าน
นะอย่างนั้นเลยคือผมแห้ง
<laughs> เออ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 อ่ะ
<laughs> จับผมแห้งอ่ะตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่ง
อันนี้คือ
คือ ค่อนข้างจะกังวลมาก
990 บาท
อ่ะ <laughs> ถ้าไปซื้อตามร้านยาจะถูกกว่านี้
อ่า
อ่า
วิตามินอีอ่ะดู
เออมันจะเหนียวมากคือ
เป็น มันเป็นเซรั่มสำหรับลบรอยแผลเป็นนี่เธอ
ใช่แต่ดิฉันทาแบบป้องกันเพราะได้ยินมาว่าตัวนี้มัน work ไม่แตกแน่นอนแต่ ทนความเหนียวไม่ได้แน่ๆคือคุณไม่สามารถใส่เสื้อผ้าได้เลย
ตาย จริงดิ
จริงๆอ่ะเธอลองทาดู
ลองที่แขนนะ
อ่ะบีบมา
ไม่ออก
เห็นไหมล่ะมันเหนียวมาก
มันเหนียว เฮ้ยมันเหนียวจริงมันเหนียวแพ้เอาไม่ออกแต่มันเป็นเซรั่มอ่ะ
บีบไปเลย เออมันเหนียวอ่ะเราเปิด อ่ะมันเราเปิดอย่างนี้ อ่ะ แล้วเธอลองทา เอออ่ะ
โหโอ้เหนียว
มันเหนียวแล้วมันใส่เสื้อผ้าไม่ได้แต่ถามว่ามันดีไหมมันดีมากในช่วงระหว่างที่ดิฉัน ผ่าคลอดอะไรเรียบร้อยแล้วแล้วก็เอามาทาเพราะว่าจะรู้สึกจะคันใช่ไหมคะก็มาทาแปะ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 นิดนึง
อืม อ่า โอเค
เออ
แก้ เป็นริ้วรอยอ๋อเมื่อกี้เกิดแล้ว
แก้รอยแผลเป็นริ้วรอยอะไรต่างๆได้
อ่า
อ่าตัวนี้เป็นยังไงนี่น่ะ
โหตัวนี้นี่ เป็นอีกตัวที่โด่งดังมาก
อ่า
ไบโอออย
เออคือได้ยิน
Cut ครับ cut ครับ ของห้ามเกิน placemat นะ
เกินไปแล้วมองไม่เห็น
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่อยพับเข้าเออ
เดี๋ยวไม่เป็นไรไม่เป็นไรต่อได้ต่อได้
อ่ะ5 4 3 2
อืมตัวนี้ฉันเคยได้ยิน
ไบโอออยเนี่ยเขาบอกว่าเป็น oil สารพัดประโยชน์
ค่ะ
ทาแก้แผลเป็นเรื่องของริ้วรอยโน่นนี่นั่น ก็ลองเอามาโบกดูอยู่ช่วงหนึ่งเหมือนกัน
อ่า แล้วเป็นยังไง
มันเอาไม่อยู่อ่ะเป็นคนผิวแห้งเกินอ่ะ
จริงเหรอ
คือลักษณะเดียวกันกับตัวเนี้ย คือเหมือนกับว่า
อ่าฮะเหมือนเติมระหว่างมัน
เติมระหว่างวัน แต่ใครจะแบกเป็นคน ไม่สามารถเรียกว่าไม่สามารถที่ฉันจะแบกออกไปแล้วก็เติมระหว่างวันอะไรเงี้ย
ไม่แบ่งเหรอ
มันไม่เหมือนแป้งอ่ะ
อืม โอ้
แต่ว่าดีไหมก็ดีสำหรับใครที่ผิวแห้งไม่มาก
ค่ะ
น่าจะใช้ได้น้ำมันเป็นน้ำมันนะคะ
อืม
ให้ดู เนื้อสัมผัสก็เป็นน้ำมันเนี่ย
อ่า
เป็นน้ำมัน
ค่ะ
แล้วก็ มันเป็น oil มันจะแบบ
เออเออเออ
แต่ทาแป๊บเดียวก็ซึมนะ
เออทาแป๊บเดียวก็ซึมแต่มันต้องเติมระหว่างวันนะฉันว่าแบบนี้มันจะหายเร็วอ่ะ
แล้วก็มีกลิ่น
อ่ะ
อ่ะ ทีนี้ตึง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 เป็นนี่ไหม
ตัวต่อไปตัวไหนดี เออ
ตัวนี้
บอกเลยว่าประทับใจ
มาม่าบี
ชอบมาก
1,180 บาท
ราคาค่อนข้างสูงหาซื้อยากจริงๆก็ไม่ยากหรอกแต่ว่ามันของดีมันก็เลยหมดเร็ว
หมดเลย
สำหรับดิฉันนะคะดิฉันรู้สึกว่าชอบตัวนี้มากปรับปลื้มมากคือนางซื้อมาประมาณโหลนึงได้อะนางใช้ตลอดใช้ตัวนี้ตัวเดียว
จริงเหรอ เฮ้ยแต่เนื้อมันนุ่มมากเลยนะ
คือไม่รู้ดิแบบ <laughs> ไม่รู้สิหรอมีความรู้สึกใช้แล้วแบบ มันโอเคมากมันซึมซับเร็วมาก
อ๋อ อ่าไม่มีน้ำหอม
อ่า
มี
ประมาณอาบน้ำปุ๊บทา แป๊บเดียวเท่านั้นนะก็ใส่เสื้อผ้าได้เลย
ซึมเร็ว
คือประทับใจมากแล้วก็เป็นคนที่ตอนท้องตั้งครรภ์เนี่ยน้ำหนักขึ้นมาประมาณ22โล เอาอยู่ 22โลเลย22โลเอาอยู่
โอเค
อันนี้ปลื้มอันนี้ปลื้มนะส่วนตัวปลื้มส่วนตัวนะ
ก็มีอ๋อมี shea butter มีวิตามินอ
อ่า
e อย่างนี้นะเพราะฉะนั้นอ่ะถ้าเป้ยเลือก
แต่ราคาเขาจะค่อนข้างสูง
ตรงนี้
อ่า
มาดูแบบออร์แกนิกกันบ้างดีกว่าอ่ะว่า
อ่า
ออร์แกนิกก็จะมีนี่
อ่า ใช่
ละมุนตัวนี้ออกมาใหม่ล่าสุด
ตัวนี้ดิฉันประทับใจเหมือนกัน
เพราะว่ามัน
คือต้องแยกก่อนว่าตัวนี้มันเป็นออร์แกนิก เวลาใช้เวลาเราทำอะไรเราทาตัวเนี้ยจะเลือกสรรหาอะไรสักอย่างเนี้ยต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับเราถูกปะ
โอ้โหแล้ว ไม่หรอกแล้วพอมีลูกอยู่กับตัวเนาะเราก็จะแบบ
ถูกต้องเราก็จะค่อนข้างจะกังวลตัวนี้ตอบโจทย์อีกตัวหนึ่ง
เออตอนที่เขาออกมาฉันคลอดแล้ว
ฉันทาได้ฉันแอบรู้จักกับเจ้าของแต่ว่าฉันเลยขอซื้อก่อนขอมา test ดูเออแล้วปรากฏว่าใช้ได้ดีเลยล่ะอืม
เออ อ่ะ เออ เพราะว่ามันเป็นออร์แกนิกด้วยแล้วก็ไม่เหนียวเหนอะหนะ
ถูกต้อง ถูกต้องค่ะอืม
แล้วมันมีไม่มีน้ำหอมนะแต่มันเป็นกลิ่นเหมือนแบบผลไม้นิดนึง
ใช่ค่ะนี่เขาก็เขียนอยู่
ขอดูเนื้อไหมเรามาดูข้างในกันดึง
อืม
นี่แขนฉันเต็มไปด้วยครีม
นี่ ท้องอีกคนหนึ่งสิเดี๋ยวฉันบอกเจ้าของให้
ดูตาย เออเนี่ยมันไม่มีกลิ่นด้วยแล้วครีมก็นุ่มๆ
เนอะ หอม ซึมซาบเร็วด้วยอืม
อ่ะนี่ก็เป็นสำหรับใครที่เป็นแบบ
ค่ะ
day use หรือว่าทาก่อนนอนอะไรอย่างงี้ก็โอเค
อืม
ทาเต็มไปหมดแล้วอะ
เออ
อ้าวมาถึงออร์แกนิกตัวสุดท้ายที่ใช้ตอนตั้งครรภ์ก็จะเป็นนี่เลยค่ะ
อีกตัวของเธอ ง่ายมาก
ราคา ใช้จริง
อันนี้
น้ำมันมะพร้าว
จริงๆมันไม่ใช่ข่าวแบบนี้ใช่ไหมเพื่อน
ไม่คือมันพอมันเย็นมันก็จะเป็นขายต้องตั้งไว้ในห้องที่ร้อนๆหน่อย
อืม อ่า
น้ำมันมะพร้าวนี่นะอาบเลยค่ะเป้ย อาบเลย
ฉันบอกอย่างหนึ่งว่าฉันก็ใช้เหมือนกันนะ
ใช่ไหม
แต่มีกลิ่น
โอ้ข้อเสีย
สำหรับฉันมีกลิ่น
ของน้ำมันมะพร้าวคือมีกลิ่นมะพร้าวแล้วก็
อืม
ต้องทาสักพักนึงมันถึงจะซึมเข้าตัว เพราะฉะนั้น
แล้วก็จะบอกว่าเสื้อผ้าพอซักออกมาก็ยังมีกลิ่นติด
มีกลิ่นมะพร้าวใช่ป่ะที่ได้ทาเฉพาะก่อนนอน
มีกลิ่นติด อ
ทาก่อนนอนก็คือแบบบางทีชุดนอนอ่ะไม่เป็นไรก็ให้มันเลอะไปบ้างก็ได้
ืม อ่า อืมค่ะ
เนี่ยทั้งหมดนี้ทั้งนี้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเลือกที่ดีที่สุดของเป้ยที่อยากเลือกก็จะเป็น
อ่า ดิฉันประทับใจสองตัวนี้อืม
ของนิหน่าเนี่ยก็คงจะเป็นน้ำมันมะพร้าวเนี่ยแหละ
อ่า
แล้วก็ตัวนี้ก็โอเคพอใช้ได้
อืม
นี่เห็นไหมคะก็ ขึ้นอยู่กับว่าแต่ละคนอยากจะชอบผลิตภัณฑ์แบบไหน
อืม คือเป้ยมองว่าขึ้นอยู่กับผิวแต่ละคนด้วย
ถูกใช่ไหม
ผิวแต่ละคนว่าเป็นยังไง
แต่อย่าลืมนะเลือกครีมอะไรก็ต้องดูเรื่องของส่วนผสมระวังถ้าเกิดท้องอยู่อย่าให้มีพวกวิตามิน
ค่ะ
A อย่าเพิ่งมาผัดผิวขาวกันตอนนี้
ค่ะ อย่าพึ่งก็พักก่อน
แล้วก็อย่าลืมเรื่องของน้ำหนักอย่าให้ขึ้นเยอะ
<laughs> นะ อย่าเหมือนดิฉัน
ยิ่งขึ้นเยอะขึ้นเร็วอ่ะพุงก็จะแตกง่าย
อ่า ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นอ่ะก็หวังว่าจะมีประโยชน์บ้างนะคะยังไงก็ขอให้ท้องไม่ลายแล้วก็คุณแม่แข็งแรงคุณลูกคลอดออกมาแข็งแรงทุกคน
ค่ะ ค่ะ เป็น ถูกต้องค่ะ
บ๊ายบายเดี๋ยววันหลังเราจะมารีวิวอื่น
บ๊ายบายเดี๋ยววันหลังเราจะมารีวิวเรื่องอื่นอีกนะคะ
ถูกอย่าลืมติดตาม Gossip Mom นะคะ
ครับผมบ๊ายบาย
Gossip Moms.